สวัสดีแล้วก็สวีดัสทุกคนด้วยนะครับมาพบกับรายการ MyFigure กันอีกเช่นเคยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Figure Rise Standard นะครับแต่จะไม่ใช่ Kamen Rider นะครับแต่ก็จะเป็นในส่วนของซีรีส์ One Piece นั่นเองนะครับคนที่ติดตาม One Piece ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอหุ่นตรงหน้าแล้วเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตาม One Piece นะครับตัวนี้ก็จะชื่อว่า General Franky นะครับในชื่อภาษาอังกฤษหรือ ในการ์ตูนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Franky Shogun นะครับผมก็เป็นดีไซน์หุ่นประมาณนี้เลยนะครับทำท่าซูเปอร์นะครับผม ก็ทำได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับจาก action ที่ผมลองทำบิดหรือขยับได้นะก็ค่อนข้างดีเลยนะครับพวก detail พวกสติกเกอร์อะไรก็ให้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งเกริ่นนิดนึงก็คือตัว Franky Shogun นี่นะครับก็จะมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับหรือเป็นหุ่น2ตัวนะครับที่จะเป็นยานพาหนะของแฟรงกี้ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาก็นั่นก็คือเบอร์4และเบอร์5นะครับนั่นคือมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถถังนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็จะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับในส่วนของมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยโอเคในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ที่มันคล้ายๆแรดนะครับตรงล้อเนี่ยก็จะเป็นมือหน้านะครับประกอบเขาเรียกว่าอะไรทำมือประกบกันนะครับเป็นมอไซค์นะครับในส่วนของ part ที่มันเป็น figure เนี่ยก็ detail ก็ค่อนข้างดีนะครับผมมีเบาะนั่งนะครับมีสติกเกอร์ให้นะครับมีตัวหน้าปัดที่บอกความเร็วของมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเขาจะให้สติกเกอร์มา2แบบนะครับนั่นก็คือสติกเกอร์ฟอยล์ปกติแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสติกเกอร์อะไรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ที่มีความเหนียวกว่าสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผม มันติดเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างจะเก็บรอยได้ประมาณหนึ่งละกันนะครับผมตรงที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยไอ้ตรงสติกเกอร์หมายเลข4เนี่ยตรงนี้นะครับผมติดสูงเกินไปนะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่คล้ายๆสติกเกอร์ใสนะครับที่มันไม่ใช่สติกเกอร์ฟอยล์เหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของชิ้นงานมอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เหลือนะครับจากการที่ไม่ได้แปลงร่างเป็นตัว Franky Shogun นะ ก็จะเหลือแบบค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของ part มอไซค์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบาะนั่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นโครงที่เป็นมอไซค์นะครับผมแล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่เหลืออีกนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของล้อหน้านะครับซึ่ง แอบน่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยนะแต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้อะไรกับในตัวหุ่นของ Franky Shogun เลยนะครับก็เหมือนว่าเอาไว้มาใช้กับในส่วนของมอไซค์อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ชิ้นที่เหลือของ part มอไซค์ก็จะมีข้อต่อตรงนี้นะครับ2ชิ้นเนาะเป็นข้อต่อที่เอาไว้เชื่อมระหว่างมือกับแขนนะครับที่จะเอามายึดติดกับตัวโครงนะครับก็จะเพิ่มความยาวให้นิดนึงนะครับก็จะเป็นจอย2ตัวนี้นะครับในกรณีที่เราใช้เป็น Franky Shogun แล้วก็แค่ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็เสียบมือเข้าไปเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็จะ เป็นในส่วนของ part มอเตอร์ไซค์นะครับผมการขยับหรือ detail อะไรนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนาะก็จะเป็นดีไซน์ตามรูปเลยนะครับก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดเหมือนในซีรีส์อนิเมะเลยนะครับก็สั้นๆง่ายๆเข้าใจความนะครับผมก็จะมีในส่วนของส่วน part สีทองแล้วกันนะครับที่มันจะรู้สึกว่าทางบันไดเนี่ยเขาจะหล่อตัวพลาสติกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในส่วนของมอไซค์เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเยอะนะเพราะว่าเนี่ยเขาจะอยู่ในส่วนของ มีมือบังอยู่นะครับมันเลยไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้เลย จะเป็นลายหล่อประมาณนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับในส่วนของมอไซค์ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพาหนะอีกชิ้นหนึ่งของ Franky Shogun กันเลยนะครับผมพาหนะชิ้นที่2นะครับนั่นก็คือตัวเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นยานพาหนะหมายเลข5นะครับที่จะดีไซน์มาคล้ายๆเต่านะ เต่าที่เป็นรถถังได้นะครับก็มีลูกเล่นเยอะกว่าตัวมอไซค์นิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะตรงนี้นะครับที่เป็นส่วนของอกนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับเหมือนในอนิเมะเลยนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้มีเบาะนั่งหรืออะไรเก็บรายละเอียดขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีกิมมิคนิดหนึ่งนะครับสามารถดึงขึ้นมาได้นี่เป็นท่อรถถังแบบนี้ได้นะครับผมเราก็จะมี ตัวหมายเลข5อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหมวกฟางนะครับปุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับ detail ในส่วนของรถถังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ก็จะมีตัวสติกเกอร์เขียนว่า BF นะครับหมายเลขที่38ตรงคอเสื้อด้วยนะครับในกรณีที่เราต้องการจะแปลงเป็นไอตัวเต่าหรือว่าตัวรถถังเนี่ยเราก็เปลี่ยนถอดคอจากแฟรงกี้เนี่ยออกมานะครับแล้วก็มาใส่คอตัวนี้แทนนะครับคอตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆคอเต่านะครับตรงปากเนี่ยก็จะเหมือนเป็นบีมนะครับมีสติกเกอร์ที่ตานิดหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะแล้วก็มีหมายเลข5ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อพิจารณาอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างไม่ชอบนั่นก็คือตัว ลายหล่อของพลาสติกเนี่ยค่อนข้างชัดเกินไปนะครับเนี่ยแล้วก็พวกรอยต่อเนี่ยแบบมันค่อนข้างเห็นได้ชัดมากเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเลยเนาะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะในส่วนของเต่านะครับแล้วก็ในส่วน part detail ที่ โหมดรถถังเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยแอบค่อนข้างน้อยนะครับเกือบได้ใช้เกือบทั้งหมดนะครับก็มีแค่ถอดตัวคอแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ใช้ทั้งหมดนะครับผมในส่วนของโหมดรถถังนะ ในส่วนของรถถังเนี่ยก็จะมีข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือไอ้ตัวล้อรถถังตรงนี้เนาะ การออกแบบของเขาเนี่ยก็ดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับถ้าในกรณีที่เราติดเป็น Franky Shogun เลยมันไม่มีปัญหาครับแต่กรณีที่เรา จะใช้เป็นตัวรถถังเต่าเนี่ยที่เราจะต้องถอด2ชิ้นนี้ ออกมานะครับปะคุแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้จอยสองข้างนี้ครับไปประกอบด้านข้างของแฟรงกี้เนาะ โดย การออกแบบในเวอร์ชัน Figure-rise Standard เนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแขนนะครับเพื่อให้เห็นชัดๆนะ
Some time later.
นี่นะครับในกรณีที่เราจะต้องการแปลงร่างให้ไปเป็นโหมดรถถังเนี่ยเราจะต้องถอดไอตัวขารถถังเนี่ยหรือว่าล้อเนี่ยของมันออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ประกอบไปด้านข้างเนาะสิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือมัน จะมีสลักตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนี่ตรงนี้นะครับทำออกมาเหมือนว่ามันจะ ประกอบเข้ากันได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างหลวมเลยนะครับจากตัวของผมที่ลองนะ เนี่ยมันถามว่ามันกดเข้าไปมันก็พออยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้ทำการขยับตัวหุ่นมากหรือวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยครับมันจะค่อนข้างหลวมนะเพราะว่าเหมือนมันแค่เกี่ยวกันนิดหนึ่งนะครับในตัวสลักเนาะเนี่ยเห็นปะทั้งสองฝั่งนะครับมันเหมือนมันเป็นแค่การชนเข้าไปนิดหนึ่งนะครับไม่ได้แบบมีการ เข้าล็อกดังกุ๊บดังกับอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เลยเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะเนี่ยเวลาเราเนี่ยครับเอียงนิดหน่อยเนี่ยคือหลุดเลยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเล็กๆนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะใช้เป็นตัวโหมดของ Franky Shogun อยู่แล้วนะครับเนี่ยเราก็แค่จับมาประกอบ ในกรณีที่เป็น backpack ด้านหลังเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะในส่วนของล้อก็เก็บ detail ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่มีลายพวกล้อตีนตะขาบนะครับมีตัวบันไดนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็มี part ตัวสีเทาด้านในนะครับกับสีดำในแยกส่วนกันนะครับ ในส่วนของโหมดรถถังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับจะมีตำหนินิดนึงนั่นก็คือพวก undergate นะครับอาจจะทุกคนอาจจะต้องไปนั่งเก็บนั่งขัดนะครับแต่ว่าผม ขัดได้ประมาณนี้นะครับจะไม่ได้เก็บเรียบร้อยอะไรมากนะครับมันก็จะยังเห็นพวกรอย undergate แบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัว part ที่เป็นตัวรถถังเนี่ยชิ้นมันค่อนข้างใหญ่นะครับอย่างเงี้ยเห็นปะ แล้วมันทะลึ่งอยู่ตรงกลางเลยแหละตรงกลางล้อเลยนะครับแล้ว part ชิ้นนี้มันเป็น part เดียวไงถ้าเขาเปลี่ยนมาเป็นด้านขอบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถ หลบสายตาได้นะครับในกรณีที่เขาใช้ตัว undergate ตรงกลางเลยเนี่ยตรงนี้มันก็เลยทำให้ คนเล่นกันพลาหรือคนเล่น figure อย่างเราเนี่ยก็ต้องมานั่งเสียเวลานั่งขัดอีกนะครับผมก็จะประมาณนี้นะในส่วนของล้อนะครับ ต่อมาในส่วนของ body นะครับจากที่ผมบอกไปตรงที่นั่งคนขับตรงนี้เปิดได้เนาะส่วนรายละเอียดของเขาก็จะมีตัวอันนี้เป็นคล้ายๆตัวปีนนะครับในส่วนของในโหมดรถถังเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอยนะครับที่สามารถขยับได้เนาะเอาไว้รับกับแขนตัว Franky shogun นะครับสามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าการดีไซน์ของ หุ่น franky shogun เนี่ยมันจะไม่เหมือนหุ่นยนต์ทั่วไปเนาะสรีระมันจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ผิดที่บันไดนะแต่ว่ามันผิดที่ไอ้แฟรงกี้นี่แหละมันก็ ดีไซน์หุ่นของมันมาเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> มันก็จะประมาณหนึ่งเนาะก็สามารถดัดได้ประมาณนี้นะครับดัดขึ้นลงซ้ายขวาอะไรได้หมดเลยนะครับในส่วนของตัวจุดขยับส่วนของแขนนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของรถถังเนี่ย ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนของขานะครับซึ่งผมแอบหงุดหงิดเหมือนกันนะครับแฟรงกี้มึงทำไมไม่ออกแบบขามันดีๆป่ะ มันก็อย่างที่บอกนะไม่ได้ความผิดของบันไดเนาะมันจะขามันค่อนข้างเก้งก้างนะครับแล้วก็พอมันเป็น figure ไร standard แล้วเนี่ยไอ้ตรงข้อต่อตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหานะทุกคนไอ้ตรงข้อต่อตรงหัวเข่าหรือขาช่วงน่องเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ไว้ตรงเท้าเนี่ยนะครับตรงเท้าเพราะว่าคุณดูน้ำหนักส่วนตัว บวก backpack เนี่ยอ่ะผมใส่เข้าไปเลยบวก backpack บวกแขนสองข้าง อ่ะใส่เข้าไป จุบ จุบอ่ะ ทุกคนดูขนาดกันแล้วนะ ดูขนาด <laughs> น้ำหนักช่วงบนเนี่ยแม่งโคตรแบบมหากาพย์ใหญ่เลยนะครับแต่ว่า <laughs> ช่วงล่างแม่งโคตรลีบเลยเหมือนคนเป็นโปลิโออ่ะทีนี้พอแฟรงกี้มันออกแบบมาอย่างนี้ในเมะพอเขาออกมาเป็น figure อ่ะมันเลยรับน้ำหนักลำบากนะแต่ว่าถ้ายืนตรงๆอ่ะเท้ามันยังพอรับน้ำหนักได้แต่ถ้าเราจัด action อย่างไอ้ท่าซูเปอร์ท่าประจำตัวของแฟรงกี้อย่างเงี้ยมันไม่มีทางยืนได้แน่นอนนะครับแต่ว่าบันไดเขาก็รู้ในจุดนี้เขาก็เลยแถมตัว action base มาให้1ชิ้นนะครับผมตัวนี้เนี่ย ใช้รับน้ำหนักแทนได้เลยไม่ว่าจะ action ไหนนะแต่ว่า action นี้นะมันจะไม่ใช้มันใช้ในส่วนของท่าซูเปอร์ไม่ได้นะไอที่ทำแขนเหมือนต้นไอคลิปที่ผมทำให้ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูมันจะเป็นท่านี้นะครับผมเพราะว่าการใส่ action base มันจะทำให้ยืนตรงได้อย่างเดียวนะครับมันไม่สามารถบิด ขาได้ขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ หลังจากที่ไอ้ข้อต่อตรงนี้นะมันจะยืนยากแล้วนะครับแล้วก็ข้อจำกัดในการขยับส่วนของขาก็ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับในส่วนของ franky shogun นะครับด้วยความที่ว่า มันสามารถขยับ อย่างนี้ได้อ่ะ ขยับแบบนี้ได้เนาะ อุ้ย ขยับประมาณนี้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถขยับไปออกด้านข้างได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะติดไอ้ตรงสายตรงนี้ที่เขาเก็บ detail เป็นพลาสติกสีเทาด้านในอยู่ตรงนี้นะครับมันติดเนาะมันเลยทำให้เวลาเราฉีกขานะมันฉีกได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สามารถฉีกได้เยอะเกินไปเนาะ เพราะว่ามันจะมีไอ้ท่า franky shogun เนี่ยไอ้ที่มันจะชอบเอียงขาผมพยายามจะจัดให้มันได้แบบนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มันติด แล้วบวกกับไอ้ตรงข้อต่อตรงนี้ที่เขาออกแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยมันเป็นจอยอย่างเงี้ยมันทำให้น้ำหนักแม่งรับได้ยากมากนะครับเราเลยต้องใช้ action base ช่วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เรื่องของขานะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น part สติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ก็ให้มาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ติดกันมันเลยนะครับมีทั้งหมด2แผ่นนะครับเป็นสติกเกอร์ฟอยล์แล้วก็สติกเกอร์ ใสละกันเอาผมขออนุญาตเรียกเป็นสติกเกอร์ใสนะครับหรือใครรู้ว่ามันเรียกว่าสติกเกอร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็มีค่อนข้างหลายจุดนะครับพวกสติกเกอร์ฟอยล์ก็จะเป็นพวกเนี่ย part สีทองต่างๆ part สีดำต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะแต่ว่าส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ มีพวกสติกเกอร์ใสอย่างที่ผมบอกก็จะเป็นการติดตามบริเวณแขน นี่แล้วก็ตรงคอเสื้อนะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ส่วนของขาเนี่ยก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่มันเป็นสีจางๆเหมือนกันแต่ตรงนี้จะแอบติดยากนิดนึงนะในส่วนสติกเกอร์ตรงนี้เพราะว่า มันค่อนข้าง เหนียวแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเผลอติดไปสักนิดเนี่ยมันก็จะติดไปเลยแล้วก็ลอกออกยากมากมีโอกาสขาดเยอะมากด้วยนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะ เราก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับอาวุธแฟรงกี้เนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับตามที่เราเข้าใจเนาะเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับชิ้นแรกนั่นก็คือตัวหัว รบนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับทั้งสองข้างเนี่ยจะมีนะครับมันจะเป็นสีเงินอย่างนี้นะครับเก็บอยู่ด้านในนะครับทั้งสองข้างเนี่ยถอดให้ดู อุ้ยชอนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็ถอดได้ด้วยนะนี่เป็นการโชว์ option ด้านในของเขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของอาวุธแล้วก็ไอ้ตรงรูปดาวนะครับถ้า เราดูซีรีส์มาเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับเขาสามารถถอดออกมาเป็นโล่ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือให้ทำการติดเข้าไปที่แขน แบบนี้ นี่แค่นี้ก็เป็นเกราะได้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลยเอามาติดตรงนี้นะครับเป็นโล่รูปดาวนะครับเขาก็จะมีจอยรองรับอยู่แล้วนะครับนี่มันก็คือตรงนี้ทั้ง2จุดเลยนะนี่ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาวุธและโล่ของเขานะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือดาบคาตานะยักษ์นะครับที่เป็นของ franky shogun นะครับนี่ ก็จะยาวประมาณหนึ่งเลยนะนี่ ถ้าวัดก็ประมาณ ยาวประมาณเกือบ25เซนติเมตรนะครับค่อนข้างยาวเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้จอยเอาไว้จับถือสำหรับมือด้วยนะแล้วก็นี่สามารถจับยัดเข้าไปในมือได้เลยตัวมือเขาจะมีจอยไว้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือตรงนี้ แล้วก็แค่ใส่เข้าไปง่ายๆเลยนะครับผม แต่ดาบมันจะออกแบบให้จับด้านซ้ายนะครับ จากที่ดูรูจอยแล้วเนาะถ้าจับด้านขวามันจะถือไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคก็ ดาบก็จะประมาณนี้นะครับส่วนด้ามจับที่เป็นสีแดงทองอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์แผ่นใหญ่เลยนะแล้วก็ part จริงๆมันจะเป็น part สีทองนะครับสีแดงทั้งหมดเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็นเอาตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับติดเข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของดาบนะครับดูใหญ่กว่าฝ่ามืออีกแม่งโคตรยาวนะครับเกือบ25เซนนะครับเกือบ1ฟุตกันไปเลยจุกๆนะครับผม โอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือมือของเขานะครับมือของ franky shogun เนี่ยมันก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเหมือนมือมนุษย์เลยเนาะแล้วก็แบบว่าสามารถขยับได้หลายข้อต่อเลยนะครับเนี่ยขยับได้ประมาณนี้เลย ทุกนิ้วนะครับสามารถขยับได้หมดนะครับโป้งชี้กลางนางก้อยขยับได้หมดเลยนะครับเราจะ action อะไรก็ได้นะครับในส่วนของนิ้วเนาะเนี่ยมีการเก็บพวกร่องที่มันคล้ายๆเล็บด้วยนะครับในส่วนของมือก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะของผมหรือเปล่าผมรู้ตอนที่ผมถ่ายรูปเนี่ยผมขยับไปขยับมาเนี่ยไอ้ส่วนของนิ้วก้อยตรงนี้เนี่ยดันหลวมเฉยเลยเนี่ยหลวมกว่าอันอื่นนะครับอันอื่นยังพอแน่นนะครับอันนี้แม่งหลวมไปแล้วนะครับเนี่ยนะหลวมไปแล้วเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับนิ้วก้อยหักไปแล้วแฟรงกี้กู มันไม่ถึงกับหักหรอกครับแต่หมายถึงอารมณ์เหมือนคนนิ้วหักอะมันก็เลยแบบเหมือนนิ้วไม่มีแรงอะไม่มีแบบมันไม่อยู่กับที่อะไรประมาณนึงนะครับแต่ว่าตอนที่เราไปยืน action หรืออะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะเราก็ยืนเฉยๆอยู่แล้วเนี่ยไปแล้วเดี๋ยว แฟรงกี้นิ้วหัก ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของมือนะผมชอบมากในส่วนของมือนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอาวุธพิเศษของ franky shogun นะครับนั่นก็คือ Radical Beam นะครับถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับมันจะเป็นตัว part ที่มัน มีมาให้1ชิ้นนะครับเพื่อที่จะให้เขาทำ action ในส่วนของ Radical Beam นะครับอันนี้ผมก็เลยลองทำ action มาแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะมันจะเป็นท่าที่เราต้องถอดมือออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้จอยนะครับ ในการประกอบเข้าไปมันจะมีจอยพิเศษขึ้นมาให้เรา2ชิ้นนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้กับ action นี้ได้นะครับถ้าไม่ใช้ตัวจอยตัวนี้เนี่ย เหมือนความห่างของหรือองศาการรับมันจะไม่ได้นะครับเราจะต้องมาใช้ตัวจอย2ตัวนี้เท่านั้นนะครับถึงจะทำท่านั้นได้นะครับก็ในคู่มือเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะว่าวิธีการทำยังไงนะครับก็ให้ทำการจัดตามนั้นได้เลยนะครับแล้วก็พวกดีไซน์หรือลักษณะเด่นแล้วก็ตัว action เนี่ยก็จะเป็นแบบวิดีโอนะครับที่ขึ้นให้ประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ franky shogun เนี่ยมันจะมีหัวมาให้เราเปลี่ยนนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเราจะต้องดึงตัวคอเต่าออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่า ผมพยายามจะลองดึงออกมาให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะครับแต่ว่ามันดึงไม่ได้นะครับมันแน่นมากเลยหลุด ทีนี้ผมก็ไม่ดึงดีกว่านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเก็บโดย detail ก็ค่อนข้างดีนะครับตรงหัวเป็นสว่านเนาะแล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์สีทองติดอยู่ตรงนี้นะครับผมมี part ที่เป็นจมูกสีเทาตรงนี้ด้วยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆปลอยผมของแฟรงกี้บวกกับตัว part สีทองตรงหูตรงนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับจุดขยับก็สามารถขยับได้นิดหน่อยนะครับไม่มากสามารถพยักหน้าได้ประมาณนึงนะครับแต่ก็ไม่เยอะเนาะโอเคก็ สามารถเอาไปจัด action ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นละกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแฟรงกี้โชกุนนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ detail นะครับสำหรับแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้ ตรงแขนเนี่ยมันจะเป็นท่อนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันสามารถยกออกได้แบบนี้นะครับผมก็ จะดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ General Frankie หรือ Frankie Shogun นะครับผมคิดเห็นยังไงก็สามารถกดคอมเมนต์กดไลค์กันได้เต็มที่เลยนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย